ก่อนหน้านี้จะเป็นสวนเงาะครับเงาะก็ต้นใหญ่ทำยากก็เลยพลิกผันมาปลูกทุเรียน
ทำทุเรียนแล้วก็ออกออกจากโรงเรียนก็ทำทุเรียนมายาวมานี่ก็เกือบยี่สิบปีแล้ว
ประมาณสักสิบปีที่พอแบ่งสมบัติมาให้แบ่งนี่นะเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัน
ยากมากเลยอ่ะเวลานั้นออกดอกไม้ต้นเป็นโรคเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ย หลายอย่างมาก
จริงๆปุ๋ยมันเป็นเรื่องความเสี่ยงคนทำสวนจริงๆหนึ่งปีละครั้งถ้าพลาดก็คือพลาดเพราะว่าถ้ามันไม่ได้ปีนั้นเราก็มือเปล่านะ
ทำทุเรียนเหมือนเดิมไหม ผมว่าเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนปุ๋ยผมเปลี่ยนมาใช้พาริชแต่สองสามปีแล้วสองปีกว่าสามปีเนี่ย
ทีแรกพี่สาวพี่พี่สะใภ้ใช้ก่อนปีที่แล้วเร่งลูกแล้วก็ เราก็ไปเอามาตาม
เยอะครับหลายแบรนด์ครับส่วนใหญ่ก็จะจะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยครับแล้วก็ ช่วงหลังมาก็เริ่มเป็นพาริชมากขึ้นครับ
หนึ่งมันละลายน้ำเร็วถ้าหากว่าปุ๋ยอื่นมันอาจจะแช่อยู่สิบวันยี่สิบวันอย่างเงี้ยครับ
มันเทียบยี่ห้ออื่นเขาได้นะดีนะละลายดี กินเร็ว อันนี้ผมชอบดีตรงที่ดีตรงนี้ไง
มันเป็นปุ๋ยก็ค่อยละลายเห็นไหมแหวกไปกันเนี่ยเห็นป่ะ ก็เลยค่อยๆทำทำงานในเนี่ย แล้วรากไม่มีเสียหายเลย นี่ไม่ได้โกหกไม่ได้แกงงวยก็
อันนี้มันเงามันคงทนก็อะไรดูดีอ่ะมันเข้มเลยเนี่ยเข้มดำทุกแปลง
มีการพัฒนาการที่เรื่องความเข้มของใบเรื่องการแตกยอดดีขึ้นครับ
ตอนมันใบมันยังไม่ออกเราก็ใส่ให้มันแทงใบออกมา สิบเก้า เก้า เก้า เก้าป่ะ ใช่นั่นแหละแล้วก็พอใบมันนั่นก็ใส่เป็นเสมอ
ทำใบทำอะไรใส่พริกผ้าใส่อะไรผมว่าใบมันก็แตกดีแล้วใบสวยเขียวเข้มดีครับ
เนี่ยซื้อแปดยี่สี่มาสองตันไข่บดไปตันขนาดไข่บดไปตันเนี่ยยังอยู่อีกตันเนี่ยยังอุ้ยดอกไม่ได้อยู่ไกลๆไหมจะให้ไปดูดอก
เราใส่ของแปดยี่สี่แล้วดอกมันออกมามันโผล่ตาปูมันก็ออกมาเยอะ ของในประมาณสิบสองต้นสิบสองปีดูมันออกทุกกิ่งเลยนะครับ
ครับใบก็สมบูรณ์ดีดอกก้านดอกยาวสมบูรณ์ดีครับ
ก็เรื่องเหมือนที่ว่าครับเรื่องการแตกยอดและเรื่องการขยายลูกครับทำให้น้ำหนักและก็ลูกเจริญเติบโตดีครับ
พอผมใช้มาสองปีลูกกลมตลอดเดียวตกลูกสี่โลกว่าห้าโล ตกไซส์น้อยอ่ะ
เออพอใช้ไปแล้วลูกมันกลมขึ้นลูกมันสวย
จะเล็งลูกให้โตก็คือโตโตดีเสมอดีทั้งต้นแล้วก็ หนามมันไม่แตก
แล้วถ้ามีคนมาบอกให้เปลี่ยนเปลี่ยนไหมเนี่ย
ก็ก็ใหม่อะบางทีมันก็ก็อยู่อย่างเงี้ยมันจะไปเปลี่ยนทำไม
ก็ยังจะใช้อยู่
เพราะเราผมว่าไม่ค่อยใช้ของยี่ห้ออื่นผมสั่งของว่ารู้สึกว่า
ท่านให้ร้านเขาขายหลายยี่ห้อนะพาริชราคาเท่าไหร่
ผมใช้พาริชตัวนี้ดีจริงๆครับ
ผมใช้มาประมาณสี่ปีแล้วผมเชื่อได้ว่าพาริชพารวยครับ